สวัสดีค่ะ วันนี้แฝดจอมป่วนอยู่ที่คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่อะไรลูก
คาเฟ่อะไร
ชื่อใหญ่คาเฟ่
ใหญ่คาเฟ่
เราจะไปดูกันใช่ไหมว่าข้างในมีอะไรกันบ้างใช่ไหมลูก
ใช่
นะข้าวหอม ไปเลย เย้ ร้านอะไรใหญ่อะไรลูก ใหญ่คาเฟ่
ใหญ่คาเฟ่ไม่ใช่คาเฟ่ใหญ่
ไม่ต้องอย่างหนึ่งสองสามสี่
ฮะ ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวได้นะเนี่ยบอก
สองสาม
ใช่ไหม หอม
หนึ่งสองสามสี่
เปิดมานานยังเนี่ย
เปิดมาจะ3 ปี
เหรอ3 ปีคนเยอะไหมส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ช่วงเทศกาล
เทศกาลใช่ไหม
ถ้าวันปกติก็
เอ้ยตรงนี้มันมีรีสอร์ทด้วยป่ะ
ใช่ครับข้างหลังเป็น
อ๋อ เป็นเหมือนร้านเดียวกันเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นร้านเดียวกันแต่เปิด2โซน
อ๋อ
ช่วงแรก อาจจะไม่ได้เปิดโรงแรมเพราะเปิดตอนช่วงปิดโควิดพอดีก็เลยจะเปิดร้านแล้วก็เดลิเวอรี่ส่ง
อ๋อ แต่เริ่มดีขึ้นไหม
แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว
เออประจวบมันคนเที่ยวเริ่มเที่ยวแล้ว ใช่ครับนี่ใครสั่ง เฮ้ยสุดยอด อ๋อ จอบป่วนเร็ว พี่ก็มีลูกค้าแล้วเราจะไปป่วนมากสิ ฮะ
ที่พักมีเยอะไหมครับมีหลายห้องไหม มีแค่15ห้องครับเล็กๆครับผม
อืม <laughs> น้องบอกอะไรนะช่วงโควิดเองจะกลับมา อืม โอ้ ขนม นี่
มันมีวอฟเฟิลนั่นด้วยนะ
อันนี้อะไร วอฟเฟิล
วอฟเฟิล
แล้วนี่
ไอชีสเค้กหน้าไหม
เดี๋ยวบอกเร็วบอกเพื่อนๆก่อนกินอะไร
เอาลูกอย่างเดียว
บอกลูกอย่างเดียวเอาเร็วกินอะไรเนาะ
เดี๋ยวจะเล่นยังไงลูก
ฮะมันคืออะไรอ่ะแล้วหอมไม่กินแล้วลูก
ไอ้ดอกนี้หนูชอบดอกนี้เก็บไว้ได้ไหมอะดอกนั้นอะ
ออกมาเลยเดี๋ยวไปเรียกสตรอเบอรี่คนละครึ่ง
หอมไม่กินเหรอ
ไม่เอา เพราะคนละในบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่
คนละ
นะ
เอา
ไม่มีลูกบอลอ่ะ
เอาเหรอลูกบอลไม่มีเหรอใช่หรือเปล่าดูดีๆแล้วหนูเล่นเป็นเหรอลูกขอไว้ตั้งโชว์บ้างอันเนี้ยเพราะว่า
พ่อมันต้องมีลูกบอล ไม่
ฮะ
บอลหาย
ฮะหอม
คนแล้วเล่นไม่เก่ง
เหรอ เล่นไม่เก็บเลยเหรอฮะฟ้า ใช่ป่ะ
ตอนนี้ว่าเราจะได้กี่คะแนน
จอมป่วน ฮะมาดูไอติมอีกแล้ว กินไอติมตลอดเลย ฮะมาร้านคาเฟ่มากินไอติม ใช้ได้ที่ไหนแล้วเนี่ยฮะเอาอะ ฮะ ฮะเลือกยังอะบอกเพื่อนก่อนเร็ว กินไอติมอะไร หรือจะกินอะไร เลือกอันเดียว เอาอันไหนลูก อะกินไอติมอะไร เอาเร็วอย่าไปเปิดตู้พี่เขานานมันความเย็นออก ไม่เอาสิ เอาเร็วๆหยิบมาอันเดียวแล้วพ่อจะได้ไปจ่ายตังค์ เอาไหน เอาหมี่ใช่ไหมเอาไปบอกพี่เขาเท่าไหร่ เอาบอกเลยจ่ายตังค์เลยเท่าไหร่เอ่ย
อันนั้น20ครับอันนี้10 บาท10 บาท
ตอนนี้รอบนี้เป็นแฝดข้าวหอมเนี่ย อะจะกินอะไรไหนแฝดข้าวฟ่างได้ไอติมแล้ว ไอติมแล้วไปเลยไปนั่งกับแม่เลย
อันนี้พี่เมย์
โหเย็นเจี๊ยบเลยดูดิเป็นน้ำแข็งเลย
พี่เมย์
ฮะ
ไม่ใช่ของญี่ปุ่น
ไม่ใช่ลูกกินได้แตงโมก็กินได้
มีขวดอยากกินขวดแม่
ไหน Wonder Woman อ๋อ Wonder Woman โอเค Wonder Woman แล้วยังไงอะ ระวังละลายถ้ากินตรงเนี้ยเดี๋ยวมันโยด
แมวกวัก
แมวกวัก
ตอนนี้
เอาไหน เลือกเร็วๆเดี๋ยวพ่อหยิบให้
เอา โคล่า
โคลาไม่มี ไม่มีโคลา ไหนพ่อดูดิมีโคลาไหมไม่มี นี่มีแต่
ไมโล
แตงโม
ไมโล
เอาไมโลใช่ไหม เอาหยิบเอง
พี่วิน
เร็ว ไมโล พ่อดูก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆไมโลเท่าไหร่10 บาท10 บาท เอาไป
เอ๊ะไมโลมันมีหลายแบบแล้วทำไมหายไปไหนหมด
นี่ไมโลเนี่ยนี่คือนี้
แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ
เราขอเอาลงนิดเดียวเราเอาไปเร็วไปจ่ายตังค์เขาก่อน ไป ในร้านมีอะไรบ้างอ่ะ
มีเค้กมีของเล่น
พูดสวยๆสิพูดให้มันสวยๆอ่ะไป
เค้กมีของเล่นด้วย
ยืนเฉยๆสิ
แล้วก็มีชิงช้าข้างนอก
เหรอข้างนอกมีอะไรบรรยากาศในร้านเป็นยังไงสวยไหม
สวย
สวยแล้วหนูกินอะไรยังอะลูก
กินแล้ว
กินอะไรคะ กินเค้ก เดี๋ยวที่หันหน้ามาพ่อกินอะไรกินเค้ก
กินเค้ก
กินเค้ก เค้กอะไรลูกบอกเพื่อนดิ
เค้กสตรอเบอรี่กับบลูเบอร์รี่อย่างเดียว
ฮะ
เค้กสตรอเบอรี่กับบลูเบอร์รี่
เค้กสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ เอาไหนให้นิ้วดิว่าอร่อยต้องทำนิ้วยังไง โอเค นี่คุณพ่อพามาเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่เป็นบริเวณร้านใหญ่คาเฟ่ เดี๋ยวดู เพื่อนๆแวะมาชมกันได้ มาอุดหนุนกันได้นะครับร้านใหญ่ นี่ดู บริเวณร้าน บรรยากาศร่มรื่นครับ ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่สวย ที่หนึ่งในจังหวัดประจวบ นี่พอดีมีน้องๆแนะนำมา ก็เลยพามาได้เที่ยวกันนะครับ ยังไงฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ